งวดนี่มันบ่เห็นแต่ว่ามันเห็นผู้หญิงอยู่นี่มัน ผู้หญิงตกสาง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับ พ่อหวัง เอฟ ซี ครับผมเลขพ่อหวังเข่าสองตัว ล่าง ตรงๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม นี่ก็คือหลักฐานยืนยันนะครับเนาะเพิ่นให้มาแค่ เลขสามตัว ศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็เลขสองตัวมีสามห้า สามเจ็ดสามห้าครับ เอฟ ซี ครับผม มีเลขแค่นี้ครับเป็นเลขล่างเน้นล่างซ้ำครับสามเจ็ดนี่ครับเข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของ พ่อหวัง เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม มักกะจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับสมคำล่ำลือครับ เอฟ ซี ครับผมของพ่อหวังนะครับเนาะเพิ่นว่าบอกถือหลายจนได้จ้างบริการ อยู่ในกรุงเทพบอกเลขถือคักถือเนี่ย จนเจ้ามือจ้างหนีมาบัดนี้ครับ เอฟ ซี ผมเข้าตรงตรงสองโตลางครับ เอฟ ซี ครับผม บอกเลขแม่นหลายคนเต็มบ้านอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมนะ เพิ่นบอกเลข เห็นว่าผู้โชคดีมากกันเริ่มเริ่มเต็มบ้านเต็มเฮือนครับ เอฟซี
อ่ะจากก็แบ่งต่อสีได้ว่าสีได้เจ้าไปที่ห้อง
ครับ พูดนะ เอฟซี ผม เต็มบ้านเลยครับ เอฟ ซี ผมรอคิวเด้อ เอฟ ซี แต่พูดได้อยากได้โชคนำคุณพ่อหมอนะครับเนาะรอคิวจักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผม
โอ้
แขกเต็มบ้านเลยครับขนาดมาสายๆว่าสี่ร้อยมากผู้เดียวได้นี่
อ่า เรียกจำโตเจ้ามาสามเด้อเรียกเจ้ามาสามเด้อเห็นบ่
สาม
เรียกมาสามเรียกมันโอ้ต่ำมีตึงเลย เออขนหัวลุก
โอ้
ของแท้แม่นอีหลี
ยากเลย
เออ
เรียกมาสามนี่ที่ว่าฟังเอา สิมาตัวใดสิหกตัวหรือสาม
เอาฟังฟังครับฟังไปพร้อมๆกันครับพี่ผม
โอ้สองตัว ได้ใจก็ดีได้ดังใจก็ดีตัวของเรา ผู้แฟนเจ้าเป็นคน บางบ่
อืม อ้าว
ที่ตอนนี้
เดี๋ยวถ้าเอาสามตัว
เดี๋ยวนี้บางแล้ว
นำพอหวังเนาะครับ เอฟ ซีครับผม
ได้ใจก็ดีอ้าว
มาสิได้ตัวใด
หน่วยว่า
โอ้หมู่ว่านนี่มาหลายมาพอ หลังเลขออกแล้วก็มากันเยอะครับ เอฟ ซี ครับ ว่าเขาตรงๆกับของคุณพ่อหวังนะครับเด้อ หมอหวังหมอดูตาทิพย์ครับ ขึ้นซื้อเรียกเสียงนะครับเนาะ แต่อยู่กรุงเทพก็ดัง จนคักจนแน่ โอ้ซองงาบๆขึ้นมาสักนิดอะไร เฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยานแม่นอีหลีเด้อเนาะ โอ้หลังเลขออกแล้วคนมาหลายเลยที่พอ
อืม
โอ้เขาถึงน้ำหลายบ่ล่ะ
ผู้ถือก็ถือผู้ถือก็ถือหลายผู้ถือก็ได้
เออ เออ
ถือประจำนั่น
เห็นว่าผู้ถือก็ได้หลายคือกัน
อืม
ซื้อซื้อถือก็ผู้ซื้อเนาะ
อ่า
ผู้บ่ซื้อก็บ่ถือคือว่านั่นล่ะ
ผู้ซื้อเป็นซื้อผู้ซื้อเป็นซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือ
ว่ามาอีกแล้ววะคือผู้ใด อืมครับผม
อืม
บ่ได้ขึ้นยากแล้ว
อืม
เลขมันตรงๆเนี่ย
อืม
ให้ไปแค่เลขล่างสองหางเนาะ
อืม
เลขบนก็ให้ ไปหางเดียว แห่งว่าบ่ได้มาทำคลิปหลายคลิป
อืม
ก็เลย เข้าตรงๆเลยครับ เอฟ ซี ครับผมคือของคุณพ่อเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ว่าแขกมาแล้ว อ่ากำลังจอดรถรออยู่ของล่าง โอ้ งวดเมื่อกี้นี่แม่นคักเนาะพ่อ
อืม
เอาตรงๆเลยสมกับคำ จนได้จ้างบริการมา ปกปักรักษาวะดิ
อืม
เออ เขาบริจาคให้เพิ่นนำมาเลยต้องหัน
อืม
แม่นไร เป็นยังไงงวดนี้ได้หรือไปพอ
งวดนี้มันมามันสินี่บ่มาก็ว่ามัน
อืม
เข้าข่าวมันก็มางวดนี้มันสิมา เลขงวดนี้มา มันสิมีมาสองตัว มันสิมา อืม มาศูนย์ สามสี่
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
โอ้
อืมแล้วก็สิมีอยู่หนึ่ง เออ หนึ่ง สามห้า
ศูนย์สามสี่กับหนึ่งสามห้า
อืมมาเท่านั้น
โอ้ เห็นว่าขั้นจับใส่กันนี่หกตัวพอดี
เออ
เออ ขั้น
แต่ว่าจำเรียกล่างมาหกสองแล้ว
ขั้นบ่ เลขล่างหกสองที
หกสอง
โอ้
งวดนี้
เพิ่นมาบอกไปต่อต่องวดที
อืม
คือนั่งสมาธิเห็น
ได้แล้วเมื่อคืนก็นั่งแน่เจ้าของอันนี้แน่มันก็ได้นั่นแหละก็มาสิล่ะ
อืม เออ อืม เป็นทั้งเลขนั่งสมาธินำ
อืม
ทั้งอัน อ่าภูมิเพิ่นมาบอกนำติ
อืมผู้มันบอกนำ
อืมตัวภูมิเพิ่นบอกคือตัวใดพอ
ผู้คนบอกคนเจ้าของที่เพิ่น เป็นหนใหญ่อยู่สาใหญ่เฮาเนี่ยสาใหญ่เนี่ย
เออ เออมองที่เฮ็ดพญานาคอ่ะ
สาสิบสองไรเนี่ยเออในบางทีว่าเฮ็ดพญานาคถึงท่านสำเร็จอยู่นี่
อืม เออ
มันมาเหมือนมาก็สิมาตัวนี้มันเลขมันมา
เออ
งูมาเกี่ยวกันสามตัวคือวานล่ะ
โอ้
งูมันก็ต้องเป็นเจ็ดเลยน้ำสามนี่สินะ
เออเอางวดนั่นนะ
เออ
อ่างวดงวดแรกๆอ่ะที่ว่างูเกี่ยวกันสามตัว
ก็เลยเอา อืม อืม
พ่อก็เรียกว่าสามเจ็ดตัวเดียว
อ่า
อืม สามเจ็ดกับสามห้า
อืมตอนนั้น
อืมเออ บาดนี้
มาสั่น
งวดนี้เห็นอีกทีพอ
งวดนี่มันบ่เห็นแต่ว่ามันเห็นผู้หญิงอยู่นี่มันผู้หญิงตกสาง
โอ้
มีตกสาง
อืม
ตกสางขึ้นมาเฮาแม่นน้ำมันปูดขึ้นมา
อืม
แต่ผู้หญิงมันก็น้ำซีอยู่แล้วมันบ่ล่ะผู้หญิงก็น้ำซี
เออ อืม
สางก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะ
เออ
เออนั่นแหละ
อืม
หนึ่งมันก็มีหนึ่งอยู่แล้วนะไปว่าอยู่นำกันเหมือนกันเลย
เออเออเออ
อาจจะเป็นทั้งหกตัวสิก็ได้นะ
โอ้อาจสิเรียงกันเลยก็ได้
อาจจะเลี่ยงกันได้
อืมบอกก็เลยว่า
อืม
เออ
มาตัวนี้
มันมันมันมาสองหาง
แต่ว่ามันเคลื่อนกันนี่ก็ดีอยู่กับฝันดีอยู่ฝันว่าฝันว่ามีซุ่มเก่ามีซุ่มเก่าหมู่เก่าซุ่มเก่าซุ่มไอ้ที่ตายไปแล้วก็มีสินะกับฝันว่าเห็นมา
อืม อืม
เห็นมา
อืม
แสดงว่าตัวเก่ามันมีแสดงตัวเก่ามีแสดงว่ามีสามอยู่
โอ้ตัวเก่าตรงยั่งมาเถอะ
เออยั่งยั่งสามสามยั่ง
อืม เอออืมแต่บอกก็เลยว่าเอ่อมัน
แต่ว่าเลขล่างเป็นหกสองนะล่าง
โอ้เด็กล่างนี่หกสองตัวเดียวเลย
หกสองตัวเดียว
อืมสี่ครับฟังนะครับเด้อเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นกับฝันแล้ว
คนเขาเจ้าเขาเจ้าก็ได้หลายคนอยู่
โอ
แต่ว่าที่ได้หลายได้น้อยก็
้ เออ
อืม
ก็กระโบท่านนี่หัวดิ
เออท่านได้หูท่านได้มีคนมานี่อยู่
เออ อื มครับผมอืม
อืม
ต่องวด
แต่ว่างวดนี้ก็ขั้นช่วงขั้นเก่าไปแล้วล่ะซุ่มเลขกันไอ้สามสี่เนี่ย
เออให้ปล่อยให้แล้ว
เออเขาเจ้านี่มาแล้วมันได้สามสี่
อืม
ศูนย์สามสี่นั่นแหละ
เออ
ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่นี่ละ
ครับ
อืม
ขันเป็นหกตัวก็เป็นศูนย์สามสี่
เออเออ
เออ
เป็นตัวใดบ่นี่ก็เอาตัว
กะ
หาเลขหาใช้น้ำก็ได้จะใส่ใส่ก็แล้วแต่เลขหาเนี่ย
ศูนย์สามสี่กับอิหยังก่อ
ระวัง อืมศูนย์สามสี่กับสองเอ่อสองหก
สองสองหกหกสองนี่ล่าง
สองหกล่างสองหกหกล่าง
อืม
ศูนย์สามสี่บ่สามสี่ใส่กับห้าสามห้ากับหนึ่งเท่าไหร่ตัวนี้นั่นมันมีหนึ่ง
อืม
มีมันตัวใกล้เคียงกันที่มีมีหนึ่งมีศูนย์เดี๋ยวตัวใดใส่ก็ได้ระยะสามตัวเนี่ย
เอ่อ
เลขหกตัวนั่นว่าต่อไป
อ่ะหางที่สองนี่ศูนย์สามสี่หนึ่งหนึ่งยังก่อ
อืม
ที่พอว่าที่แรกหนึ่งยังก่อ
อืม หนึ่งหนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าสินะ
โอ
อื้มมันจะนี่
เอ่อศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่
อ่า
แม่นบ่
อืมแมน
อืมศูนย์สามสี่คันเป็นหกตัวนี่เป็นศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่บ่ดิ
แมน
เออเอาตัดสองหางดีกว่าเนาะ
อืม
อืม
เอาหกสองเนี่ยตัวนี้แน่นอนนะ
อืม
เลขสองตัวนะ
หกสองนี่แน่นอนเลย
อืม
อืม
อืม อ่าตามนั้นละ
เออครับผมหกสองกันเอาไว้คือสองหกแต่ว่าสี่แน่ๆนี่คือเป็นหนึ่งสามสี่หรือศูนย์สามสี่พอ
หนึ่งสามสี่ศูนย์สามสี่ก็ได้ก็แล้วแต่มาสิอยู่
โอ้
คือจัง
ววงกลมนี่
หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยอืมเอาจังซั่นย้อนอยู่นั่นล่ะเออนั่นล่ะ
เอ่อวงกลมนี่วงกลม วงกลมนี่หนึ่งสามสี่ป่ะ
เออ วนย้อนอยู่น่ะแม่น
อืมวงกลมนี่ตัวหนึ่งสามสี่
อืม อืม
อ่าตัวกันเอาไว้คือศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่นี่ล่ะ
เออ คำมันขึ้นก็เป็นสามหางท่านบ่
แม่นจะมันขึ้นก็เป็นสามหา
อืมครับผม
อืม
ขึ้น
มันอยู่หัน
ขึ้นก็เป็นสามหาด้วยครับพี่ครับผม
รู้สึกว่าฝันดีอยู่อันนี้ดีอยู่นะมันมานี่อยู่นะตามนี่มาเนี่ย
อืม อืมถ้าขึ้นก็เป็นสามหาแต่ว่า
อืม
อันนี้ไอ้กันไว้อ่า
มาตามนั้น
เอออืมสามสี่สามห้าบน
อืม
อ่ากันเอาไว้นะครับว่าแต่ว่าตัวนี้เน้นๆก็คือสามสี่
สามสี่
อืมสามสี่หรือหนึ่งสามสี่
ล่างหกสองแต่ผู้มากล่างหกสองซื้อไว้รอดหกสองสองหกสี่ท่านแหละ
กัน เออ เออ ครับเน้นนี่คือล่างศูนย์
อืม
หกสองอืม
เพื่อนถือมันถือหลายคนหลายเจ้าอยู่แต่ถือมันถือมันนี่ไปหมดแล้วคนเนี่ย
เออ อืมถือหมดแล้วว่าไง
ถือหลายถือน้อยเท่านั้นล่ะ
ครับอ้าว เอฟ ซี เอ้ยมาหอดบ่ผิดหวังครับ เอฟ ซี ครับผมเอออืมอืมต่องวดกับ เอฟ ซี ครับผมเอาใส่ละอันนี้อันเก่าอืมอันนี้อันเก่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอืมอันเก่ากับอันใหม่เนาะครับเนาะอันใหม่นี่คือต่องวดปุ๊บนี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่อ่าครับ เอฟ ซี ผมอันอ่าเก่าที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่สามเจ็ดเข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมอ่านี่อันผ่านมานะครับเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณพ่อหวังให้เอาไว้คือศูนย์สามสี่ขึ้นแต้มนึงขึ้นหนึ่งสามสี่อ่าแต่ว่าตัวเน้นคือสามสี่สองตัวคือสามห้านะครับ เอฟ ซี สามห้าตัวเก่าที่ปล่อยไปงวดที่ผ่านมาตัวนี้อ่าเลขล่างหกสองเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมเอาโศกโศกมันมานลำลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเนาะคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ